หรั่งพาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดดำเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศวันนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 5 องศานะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกันเลยจ้า ป่าเป็นแบบนี้นะคะ
This
จ้าสวย นู่นทุกคนเห็นไหม แต่มันหมดยากมากเลย เดี๋ยวพามาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆ นี่คือเละนะคะ เน่า เน่า ตรงไหนที่เขาไม่โดนน้ำเยอะค่ะ นู่นอ่ะ เขาจะสวยแล้วก็ไม่เน่านะคะ เนี่ย นี่จ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้สวย เนี่ย ทุกคนเห็นไหม ยกกลุ่มเลยค่ะอันนี้ นี่อีก คัดเอานะคะ นี่เน่าค่ะ เละ นี่ค่ะ นี่ก็เละ คัดได้เป็นบางดอกนะคะ เนี่ย เน่าค่ะ ตรงนู้น นู่น ใต้นู้นมุดยังไงทุกคน เอสวิงแว่นตา มุดยังไงทุกคนสวยมากอันนี้ นี่ค่ะ นี่สวยขาเหลือง ตรงนู้นอีก อุ้ยยิ่งมุดยิ่งเจอทุกคน อุ้ย เนี่ยค่ะ ยิ่งมุดยิ่งเจอนู่นนู่นนู่น อุ้ย มุดยังไง ตรงนี้อีกค่ะ ใบไม้ เยอะ อู้เดี๋ยว แว่นตาแว่นตามิเกะมิเกะ มิเกะฮะ เทควิดีโอ มิเกะ เนี่ยค่ะทุกคน เยอะมากๆเดี๋ยว คนเห็นไหม นี่จ้ะนี่จ้ะ สวยสวยสวย นี่สวย อู้ เห็นอะไรสวยขนาดนี้ นี่เดี๋ยวที่ให้ดูตรงนี้ แว่นตาแว่นตาแฮ เกตมิเกะแฮแว่นตา โอ้ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้ะ มา เริ่มจากตรงนี้เลยจ้า นี่ เริ่มตรงนี้ก่อน ดอกใหญ่ๆ มาตรงนี้จ้ะ โอ้สวยค่ะสวย เหลือง เดี๋ยวจิบคัดเอานะคะ อันไหนใช้ได้เราก็เอาเนาะ นี่จ้ะอย่างเงี้ยใช้ได้ ขาเหลืองเงี้ย จ้าตรงนี้สวยมาก นี่ ตรงนี้อีกค่ะทุกคน โอ้ย ตรงนี้อีกค่ะ กูอยู่ใต้นู้นน่ะเยอะเลย เอสริง เนี่ย ใต้นี้เยอะเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน เอาตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ โอ้ตรงนู้นก็มีอีกทุกคนเห็นไหม ใต้นู้นอ่ะ อุ้ยเยอะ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 เดี๋ยวออกไปก่อนค่ะ ตรงนู้นก็เยอะตรงนู้นก็เยอะอุ้ยเอซิง มิเกะแฮมิเกะ คัม อุ้ยสองดอกนี้ทุกคน สวยมาก โอ้ ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะอยู่ใต้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะจะมีแก แฮะ อุ้ย มุดยากมากๆเลย ทุกคน นี่ค่ะ นี่ นู่นตรงนู้นอีกทุกคนอุ้ยตรงนู้นสวยตรงนู้นสวย Jättemycket här. เอซิง Come here. Come there. เอซิง Come. You can take you. ยิ่งมุดยิ่งเจอเยอะค่ะทุกคนนี่ พี่หลังเจออีกกลุ่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวทิพย์เจออีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามา เอากลุ่มนี้กันจ้ะกลุ่มนี้ก็สวย นี่จ้ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ นี่ สวยมากๆนี่ค่ะ ดูขา อุ้ยสวย ไปจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นู่นตรงนู้นอีก อู้เยอะ นี่กลุ่มพี่หลัง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เห็ดเขาจะอยู่ใต้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ มา เรามุดไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่ตรงนี้ก็สวยค่ะ นี่ เลือกเอานะคะ เลือกเอานะอันไหนขาเหลืองๆเราเอานะคะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ มุดออกก่อน นี่ตรงนี้ก็มี อุ๊ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มี โอ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคนที่มาเจอของดี เห็ดหลินจือแดงนะคะ ทุกคน เนี่ย เห็ดหลินจือแดงค่ะ สวยมาก อุ้ย ทุกคนดูค่ะ สวยมากๆเลย ทิพย์ชี้ว่าใช่นะคะ เห็ดหลินจือแดงนะคะ เนี่ย อุ้ย เห็ดหายากนะคะ อันเนี้ย หลินจือแดงค่ะทุกคน อุ้ย สวยมากๆเลยค่ะ แต่เขาห้ามเอานะคะ ได้แค่ชมเนาะ เห็ดหลินจือแดงค่ะ สวยมากๆเลย แล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ กลุ่มนี้ มา อุ๊ย เดี๋ยวทิพย์พามดค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะ นี่จ้า โอ้ย สวยมากๆเลยค่ะเนี่ย ขาเหลืองสวย อุ้ย เปราะมากๆเลย นี่ค่ะ นี่อีก ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ อุ้ย ไม่ได้ค่ะ เน่าค่ะ เน่า เน่า นู่นอีก อุ้ย อุ้ย ค่ะ ไปต่อจ้า เนี่ยค่ะทุกคน ดู จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ มาเจออีก ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวทิพย์คัดเอาเนาะ อันไหนที่เขาแบบแก่เกินเราก็ไม่เอา ถ้าขาเหลืองนี่ยังไม่แก่นะคะ ถ้าขาเขาเปลี่ยนสีอะค่ะ เห็ดอันเนี้ยดูจากขานะคะ ถ้าเกิดแก่เนาะ ขาเขาไม่เหลืองอะค่ะ นั่นคือดอกแก่ของเขานะคะ จ้า ขาเหลืองคือเอาได้ค่ะ ไม่แก่เนาะ โอ้ น่ะเยอะมากเลย เอาไงนี่คือเละนะคะทุกคน เละ นี่เหลืองค่ะเอาได้ เต็มแล้วค่ะทุกคน อุ้ยแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่ก็ เละเน่านะคะ ตรงนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ ขายแบบนี้หมดสิทธิ์ค่ะ นี่พอได้ค่ะ ฮะ โอ้ย เต็มแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ